เปิดราคาง่วครับพี่น้องครับใกล้จะสิ้นปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเด้อเอาเมื่อนี้เก่าพันผู้ใดสิเอาครับเอาบ่ครับเก่าพันครับสาวป่านเด้อสาวป่านเพราะว่ามีป่านด่านใส่ง่วนันงามครับง่วดีบพราะมีปัญหาอย่างเดอนี่ครับขึ้นกำไรให้ลูกค้าซื่อครับราคาจริงอยู่ที่หมื่นสี่พันหาร้อยครับเมื่อนี้พิกัดใกล้ๆผู้ใดใกล้เอาไปเลยครับเก่าพันบาท เกลืพันซื้อๆนี่ครับเอาอยู่บ่ครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่งวดดีซียาคาพญาบำรุงเรียบร้อยอันนี้ขึ้นกำไรให้ซื้อครับบบาวตึงขายขาทุนให้ไปเลยครับผู้ใดอยากเอาครับตอนรับปีไม่ทรงไทยปีเก่าน้ำกันครับตัวนี้ครับเกลืพันบาทนี่่นซื้อว่าน้องป่านครับเพราะว่ามีป่านด้านซ้ายเด้อนี่งวดีงวชนปีนะครับงวชนปี หาบ่อใดได้ครับเก่าพันตัวใหญ่แนวนี้ครับว่าสาวสสดๆซิงๆครับสสดๆซิงๆครับนี่สสดๆซิ่งๆเก่าพันเด้อพี่น้องเด้อสรงบ่เกินนี่ละสามสิบโลนี่ละเอาไปโลดครับนี่โลดแรกแจกแถมนี่สัมมนาคุณลูกค้าครับโอ้ยบ่สื่อจักสิวายจังใดครับเก่าพันครับพี่น้องครับเก่าพันเก่าพันสื่อนี่ละครับว่าสูงลอยสามสิบลำตัวเง แข็งขาดีเบิดอุ้ยกําลังอ้วนถืกอยาบำรุงเบาถึงคืออ้วนไวเถอะล่ะคาพยาบำรุงเรียบร้อยเก้าพบาทเก้าพบาทติดต่อด่วนครับแถวพนาบอ่ออํนาจบอ่อนี่ใกล้ๆครับขอใกลๆ้ๆขอใกลๆ้ๆเก้าพันบาทเก้าพันบาทงวดตัวใหญ่ สัมมานาคุณเดอ้อมีตัวเดียวเดอ้อสัมมานาคุณนี่สิรับกับฝ้ารับเด้อพี่น้องเงินเก่าพันรับรองว่าพอกคุณกำหลอกกำไลให้คุณพอ่อคุณแม่และค่าจริงอยู่ที่หมื่นสี่พันหาล่อยเมื่อนี้เก่าพันนี่สัมมานาคุณเดอ้อตัวนี้ครับสัมมานาคุณผู้ใดสิเป็นเจ้าของผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเฝ้าตัดสินใจดวนง้ออ้วานแล้วง้ออ้วานแล้ว อ้าวาอ้วนแล้วตัวใหญยๆจังส่นี่เฝ้าจับจองเด้อคุณพ่อคุณแม่มีปานด้าน้ส่นี่มีปานด้าน้ส่นี่ครับนี่ปานด้าน,สาน้ส่นี่เอื่ว่าสาวปานครับสาวปานเก้าพันบาทเอาอยู่บ่พี่น้องพี่จากน่อยสิเปียนใจแล้วครับมือนี่ว่ามีผู้เอาเก้าพันเดี๋ยวสิเปี่ยนใจเป็นเมื่นขึ้นได้บด สิเลียนใจเป็นมืนขึ้นเนื่องเพราะว่าง่วงกับอ้วนแล้วนี่ง่วงชนปีพอดีครับนี่สนใจติดต่อรับดวนครับติดต่อรับดวนแต่เนื้อก็เลยเก่าพันแล้วครับตัวนี้ครับวันข้าวเดียวกินเฟี้ยงเกง่งกินห้าเกง่งกินเฟี้ยงเกง่งกินห้าเก่งครับฝ่าวเด้อพี่น้องเด้อเก่าพันชื่อนี่ครับเก่าพันเื่อขายให้ซชื่อนี่ ขายขาทุนให้ซชือๆนี่ง่าดีม่มีปัญหาเอียงขายถือบนบว่างวมีปัญหาโบเมนครับบ่าวตึงตังขายขาดทุนขึ้นกําไรให้ลูกค้าอ้าวแบงปันไปแบงปันไปครับเข้ากระส้นเห็นแล้วนี่สด,สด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 จมูกสีดําครับง่วดีนี่ง่าดีขนาดเลย จัดไปพี่น้องจัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม